สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WORLD WHY LIVE ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับผมจอมพลดาวสุโขนะครับ วันนี้ WORLD WHY LIVE มาเร็วเล็กน้อยครับ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มาเร็วกว่าปกติ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะปกติเราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สาเหตุที่มาเร็วเนี่ย เพราะว่าอยากให้ติดตาม เอ่อ YouTube Facebook แล้วก็เครือข่ายโซเชียลมีเดียของสำนักข่าว Today ต่อจากนี้โดยเฉพาะช่วงเย็นวันนี้นะครับ เราจะมีรายงานบรรยากาศสดๆมาจากพรรคพลังประชารัฐด้วย ในการเกาะติดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเหมือนที่เราทำกับทุกพรรคการเมืองใหญ่ๆ ทุกพรรคการเมืองหลักๆ ที่ในวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศตัวว่าที่ผู้สมัครสสต่างๆนะครับ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กันในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านไลฟ์ของสำนักข่าว Today ในทุกช่องทางนะครับ ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดหัวใจไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อติดตามเราทีนี้มาถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราก่อนแล้วกันนะครับ เรากำลังพูดถึงสถานการณ์ในต่างประเทศ อัปเดตข่าวสารในต่างประเทศแบบรายวันแบบที่เราทำกันอยู่เสมอเนี่ยแหละครับ โดยในวันนี้ประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เราหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของสงครามยูเครนแบบที่เราพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันที่ผ่านมานะครับ แต่เป็นกรณีที่ผู้นำไต้หวันประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาในลักษณะที่ทางการไต้หวันบอกว่าเป็นการไปเปลี่ยนเครื่องที่สหรัฐอเมริกาครับ แต่ว่าการเปลี่ยนเครื่องที่สหรัฐอเมริกาแล้วสำหรับจีนเนี่ย ดูจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่สร้างความไม่พอใจให้จีน จีนถึงขนาดบอกว่าการเปลี่ยนเครื่องของประธานาธิบดีไต้หวันครั้งนี้ คือการบั่นทอนอธิปไตยของจีน ขณะที่สหรัฐก็ออกมาโต้เลยครับว่าจีน อย่าเล่นใหญ่กับเรื่องนี้เกินไปนี่เป็นคำที่ใช้ ในทางการทูตของสหรัฐเลยนะครับ สหรัฐใช้คำว่า overreact ซึ่งคำนี้ ในเชิงสัญญาความหมายมันมีความน่าสนใจ มีการสามารถนำมาถอดรหัสในเรื่องความตึงเครียดในสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนด้วย เดี๋ยวว่ากันในเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะมาเกาะติดสงครามยูเครนที่เรา เกาะติดกันมาวันต่อวันอัปเดตสถานการณ์ให้ได้ทราบกันวันต่อวันเลย โดยในวันนี้เนี่ยถ้าให้นับตั้งแต่วันแรกของสงครามยูเครนจนกระทั่ง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้คือวันที่ สี่ร้อย ของสงครามยูเครนนะครับ หมายความว่าสงครามยูเครนยืดเยื้อมา สี่ร้อย วันแล้ว และสถานการณ์ก็ยังไม่เห็นถึงจุดจบอย่างชัดเจนว่าสงครามยูเครนจะยุติเมื่อไหร่ ทีนี้เราจะมาจับตากันนะครับว่าสถานการณ์ในวันที่ สี่ร้อย ของสงครามยูเครนจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงไหนบ้าง จุดหนึ่งดูเหมือนว่าจะยังปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าจะติดตามสงครามยูเครนก็ยังคงต้องติดตามเมืองที่มีชื่อว่าบาร์กมุดต่อไป โดยในวันนี้มีรายงานนะครับว่าทางการรัสเซียอาจกำลังเปิดแนวรบใหม่ที่เมืองอื่นๆหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้ว เมืองบาร์กมุดก็ยังดูเหมือนเป็นเมืองที่มีความสำคัญควรค่าแต่การติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ดีครับ เพราะว่าท่าทีล่าสุดมาจากฝ่ายยูเครนออกมายืนยันเลยนะครับว่าการต่อสู้ที่เมืองบาร์กมุดนี้ยังคงเดินหน้าต่อไป แถมถ้าว่ากันตามสถานการณ์ล่าสุดแล้ว ฝ่ายรัสเซียยังสามารถรุกคืบได้ที่เมืองบาร์กมุดอีกด้วยนะครับ โดยนี้เป็นการเปิดเผยมาจากนายทหารยูเครนเมื่อวานนี้ระบุว่ากองกำลังของข้าศึก ซึ่งก็หมายถึงรัสเซียนี่นะครับ ยังคงประสบความสำเร็จในการพยายามยึดเมืองบาร์กมุด อย่างไรก็ตามฝ่ายยูเครนก็ยังสามารถต้านทานไม่ให้เมืองนี้ถูกยึดไปได้ อย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงสถิติการโจมตีของฝ่ายรัสเซีย ฝ่ายยูเครนยืนยันนะครับว่าการใช้อาวุธโจมตีในเมืองบาร์กมุดของฝ่ายรัสเซียในช่วงหลังลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับ และยังเป็นการโจมตีที่น้อยลงอย่างต่อเนื่องติดต่อกัน สี่ สัปดาห์แล้ว สอดคล้องกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ที่ยืนยันสถานการณ์ได้เลยนะครับว่าฝ่ายรัสเซียโจมตีน้อยลง แต่ก็ยังมีการเดินหน้ายึดพื้นที่จากฝ่ายรัสเซียตามท้องถนนในเมืองบาร์กมุดอยู่ รายงานนี้สอดคล้องกับการประเมินของบรรดาชาติตะวันตกตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นการประเมินของนายพลมาร์คมิลลี่ประธานคณะเสนาธิการร่วมกองทัพสหรัฐที่เปิดเผยกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเมื่อวันพุธนะครับว่าในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นรัสเซียไม่สามารถรุกคืบในพื้นที่เมืองบาร์กมุดได้อย่างมีนัยสำคัญได้เลยครับ ซึ่งเป็นท่าทีเดียวกับกระทรวงกลาโหมอังกฤษที่บอกว่ารัสเซียไม่สามารถรุกคืบเมืองนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน โดยเมื่อวานนี้ข่าวกรองของกองทัพอังกฤษประเมินแบบนี้เลยนะครับว่ากองทัพยูเครนประสบความสำเร็จในการยึดเส้นทางลำเลียงที่สำคัญคืนมาจากฝ่ายรัสเซียที่เมืองบาร์กมุดด้วย แต่ว่าที่เมืองบาร์กมุดเนี่ยยังดูเหมือนว่ามีความสำคัญแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์ที่เมืองนี้จริงๆนะครับ เพราะว่านอกจาก ท่าทีของฝ่ายยูเครน นอกจากท่าทีของฝ่ายตะวันตก แม้ว่าท่าทีของฝ่ายตะวันตกเนี่ยเราจะเห็นภาพแล้วว่า พยายามที่จะชี้ให้เห็นจากการประเมินว่าดูเหมือนฝ่ายรัสเซียจะติดลมจริงๆ แต่ว่าก็ยังมีท่าทีออกมาจับตาที่เมืองบาร์กมุดอย่างต่อเนื่อง อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์เมืองบาร์กมุดอย่างใกล้ชิด แล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาเปิดเผยแล้วไม่ฟังไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นคำพูดมาจากนายเยฟกินี พีโกซินแกนนำกลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดที่เมืองบาร์กมุดเหมือนกัน โดยผู้นำวากเนอร์กรุ๊ปให้ข้อมูลยืนยันนะครับกลุ่มว่ากลุ่มวากเนอร์กรุ๊ปยังสามารถจัดการกองทัพยูเครนที่ประจำการที่เมืองนี้ให้เกิดความเสียหายรุนแรงได้อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าฝ่ายวากเนอร์กรุ๊ปก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน โดยเมื่อวานนี้ขออภัยครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยังคงออกมายืนยันถึงความสำคัญของสมรภูมิบาห์คมุตนะครับโดยชี้ว่าหากยูเครนพ่ายแพ้ที่เมืองนี้มันจะสร้างแรงกดดันต่อประชาคมโลกและอาจทำให้ยูเครนต้องประนีประนอมกับรัสเซียครับ สำนักข่าว วี โอ เอ แปลบทสัมภาษณ์ของผู้นำยูเครนที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ พี นะครับว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นได้กล่าวว่าเราไม่อาจเพลี่ยงพล้ำได้แม้แต่ก้าวเดียวเพราะสงครามเปรียบเหมือนพายเป็นชิ้นส่วนของชัยชนะ ทั้งชัยชนะเล็กๆก้าวเล็กๆและชัยชนะของรัสเซียอาจเป็นการหยิบยื่นอาวุธให้กับประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียให้นำไปขายชัยชนะนี้กับชาติตะวันตกให้กับประเทศของเขาให้กับจีนหรือให้กับอิหร่านก็ได้ ผู้นำยูเครนกล่าวด้วยนะครับว่าหากประธานาธิบดีปูตินได้กลิ่นว่าฝ่ายยูเครนนั้นอ่อนแอผู้นำรัสเซียก็จะยิ่งรุกหนักและความปราชัยในเมืองบาห์คมุตจะทำให้ประชาชนยูเครนเสียขวัญกำลังใจ ผู้นำยูเครนบอกว่าประชาชนของเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าสังคมของเราจะกดดันให้ผมต้องประนีประนอมกับรัสเซีย ผู้นำยูเครนยังย้ำจุดยืนอีกครั้งนะครับว่าโดย โดยระบุแบบนี้เลยนะครับว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลรัสเซียจนกว่ากองทัพรัสเซียจะถอนทหารจากดินแดนยูเครนทั้งหมดตั้งแต่สี่เขตปกครองที่รัสเซียจะทำประชามติผนวกรวมไปหลังการส่งทหารรุกรานยูเครนเมื่อปีที่แล้วรวมถึงแหลมไครเมียที่รัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นี่ก็เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอีกครั้งของผู้นำยูเครนนะครับว่าชัยชนะของฝ่ายยูเครนจะเกิดขึ้นหรืออย่างน้อยที่สุดการเจรจาสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัสเซียต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ที่ตัวเองผนวกดินแดนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดินแดนที่เพิ่งผนวกไปสี่แคว้นเมื่อปีที่แล้วรวมถึง ต้องคืนดินแดนที่เคยผนวกไครเมียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ด้วย โดยเมื่อวานนี้เนี่ยน่าสนใจอยู่อย่างนะครับเพราะว่ามีรายงานการโจมตีสถานีรถไฟแล้วก็สถานีไฟฟ้าในเมืองเมลิโทโพลซึ่งเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายรัสเซียในแคว้นซาปอริเซียซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แคว้นที่รัสเซียเพิ่งผนวกเป็นส่วนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว เมืองนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างสำคัญทางยุทธศาสตร์สำหรับรัสเซียนะครับเนื่องจากว่าเป็นเมืองที่เป็นฐานการเชื่อมต่อทางรางในภูมิภาคแห่งนี้ ที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับคือทางการยูเครนไม่ได้ออกมาระบุนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้ใช้อาวุธอะไรในการโจมตีฝ่ายรัสเซียแต่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าในครั้งนี้ยูเครนอาจใช้อาวุธของสหรัฐ ซึ่งความน่าสนใจก็คืออาวุธที่ยูเครนใช้ในการโจมตีล่าสุดเนี่ย อาจจะเป็นอาวุธ ที่ สหรัฐเพิ่งส่งให้กับยูเครนไปหรือไม่ เพราะว่าถ้าวัดตามพิกัดการโจมตีเมืองนี้แล้ว อาวุธที่สหรัฐส่งไปช่วยตั้งแต่แรกอย่างระบบยิงขีปนาวุธไฮมาสมีพิสัยการโจมตีไม่ถึงเมืองนี้นะครับ ก็เลยทำให้มีการคาดการณ์ว่ายูเครนอาจใช้อาวุธของอเมริกันที่เป็นรุ่นใหม่ที่สหรัฐเพิ่งส่งให้โจมตีเมืองที่เป็นฐานที่มั่นของรัสเซีย โดยเมื่อวานนี้มีท่าทีของผู้นำรัสเซียครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่านายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย ได้มีการกระตุ้นรัฐบาลให้เสริมสร้างทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจรัสเซียให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ขณะที่การคว่ำบาตรของชาติตะวันตกในระยะกลางอาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียได้ โดยประธานาธิบดีปูตินได้เข้าร่วมการประชุมกับคณะสมาชิกรัฐบาลรัสเซีย กล่าวว่ารัสเซียจำเป็นต้องสนับสนุนและเสริมสร้างทิศทางเชิงบวกแก่เศรษฐกิจรัสเซีย เพิ่มประสิทธิภาพสร้างความเชื่อมั่นในอำนาจทางเทคโนโลยี ทรัพยากรมนุษย์และการเงิน โดยการดำเนินงานต้องรวดเร็วและปราศจากพิธีรีตองอันยุ่งยากล่าช้าที่ไม่จำเป็น ผู้นำรัสเซียบอกว่าได้มีการสั่งการให้รัฐบาลรัสเซียมุ่งเพิ่มอุปสงค์ภายในประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ พร้อมเรียกร้องการยกเลิกข้อจำกัดเชิงโครงสร้าง อันเป็นอุปสรรคต่อกิจกรรมทางธุรกิจ รวมถึงปัญหาคอขวดด้านโลจิสติกส์การเงินและก็การอบรม ก่อนหน้านี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา มิคาเอล มิชูสตีน นายกรัฐมนตรีรัสเซียเผยผ่านรายงานการปฏิบัติงานประจำปีต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติว่าเศรษฐกิจรัสเซียกลับมาสู่เส้นทางการเติบโตอีกครั้งแล้ว หลังจากเผชิญช่วงเวลาแห่งการปรับตัวที่ยากลำบากในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นี่คือสถานการณ์สงครามยูเครนในช่วง สี่ร้อย วันของสงครามยูเครนนะครับ จริงๆอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอย่างมากก็คือการที่ประธานาธิบดียูเครนให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็มีการพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำในตอนนี้คือการเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนให้มาเดินทางเยือนประเทศยูเครนให้ได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังไม่ได้เดินทางเยือนยูเครนนะครับแต่ว่าเคยเดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็ต้องจับตากันนะครับว่าสถานการณ์สงครามยูเครนทั้งสถานการณ์ในสนามรบท่าทีของฝ่ายต่างๆทั้งท่าทีของคู่สงครามโดยตรงและท่าทีของฝ่ายสนับสนุนยูเครนท่าทีของฝ่ายอื่นๆที่อาจมองว่ากำลังถูกจับตาว่าจะมีท่าทีอย่างไรในสงครามยูเครนจะเดินหน้าทิศทางไปอย่างไรต่อแน่นอนนะครับ สี่ร้อย วันของสงครามยูเครนถือว่าเป็นสงครามที่ยืดเยื้อแล้วแหละครับและ ก็ต้องมีวันที่ สี่ร้อยหนึ่ง สี่ร้อยสอง สี่ร้อยสาม ไปเรื่อยๆ จนกว่าอย่างน้อยที่สุด ทางการยูเครนประธานาธิบดียูเครนออกมาบอกแล้วจนกว่า รัสเซียจะคืนสี่แคว้นบวกไครเมียที่ผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย ถึงตอนนั้นถึงจะเริ่มต้นมีการเจรจาสันติภาพกัน นี่คือจุดยืนของทางการยูเครนในตอนนี้ครับ จากเรื่องสงครามยูเครนเรามาถึงเรื่องที่เป็นประเด็นหลักของเราในวันนี้ เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกรณีของไต้หวันนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนที่น่าจะร้อนแรงไม่แพ้สงครามยูเครนเลยแหละครับ เพราะความร้อนแรงนั้นไม่ใช่แค่เป็นเรื่องใหญ่เท่านั้น ไม่ใช่แค่เป็นการปะทะสังสรรค์กัน เผชิญหน้ากันระหว่างสองมหาอำนาจก็คือสหรัฐกับจีนเท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับว่ากรณีไต้หวันเนี่ยจุดว่าไฟของมันอยู่ใกล้ตัวกับเรามากจริงๆ ก็คือบริเวณช่องแคบไต้หวัน อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเลย แล้วเรื่องนี้เชื่อมั่นได้เลยครับว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องถ้ามีความขัดแย้งรุนแรงสถานการณ์เดินหน้าสู่ความตึงเครียดเข้ามา จะมีผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง กับประเทศไทยรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน วันนี้ก็เลยจะเป็นประเด็นร้อนที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ และในวันนี้ก็เป็นจังหวะที่ต้องพูดคุยกันจริงๆ เพราะว่าเป็นจังหวะที่นางสาวไช่อิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันได้ออกเดินทางจากไต้หวันเพื่อไปยังสหรัฐอเมริกาครับ โดยการเดินทางเยือนในครั้งนี้เอาเข้าจริงจุดประสงค์จริงๆไม่ใช่การเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกานะครับ จุดประสงค์การเดินทางต่างประเทศของผู้นำไต้หวันครั้งนี้คือการไปเยือนประเทศในอเมริกากลางที่ไต้หวันมีความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบลิสหรือว่ากัวเตมาลา แต่ว่านั่นกลายเป็นเรื่องปลีกย่อยไปเลยครับ เพราะว่าการที่ผู้นำไต้หวัน ไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาโดยระบุว่าเป็นการไปเปลี่ยนเครื่องที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ขึ้นมาทันที โดยเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นล่าสุดนะครับเป็นภาพที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเนี่ยแหละครับเดินทางถึงนครนิวยอร์กของสหรัฐ ก็คือเหยียบแผ่นดินของอเมริกาแล้วแล้วก็ได้รับเสียงต้อนรับจากชาวไต้หวันที่อยู่ในอเมริกา และเข้าใจว่ามีเสียงประท้วงต่อต้าน การเดินทางเยือนอเมริกาซึ่งระบุว่าเป็นการเปลี่ยนเครื่องของผู้นำไต้หวันในครั้งนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพล่าสุดที่สร้างความไม่พอใจให้กับทางการจีนอย่างมากครับและจีนบอกว่าจะแสดงความไม่พอใจยิ่งกว่านี้เข้าไปอีกหากสมมุติว่าการที่ประธานาธิบดีไต้หวันไปเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาครั้งนี้ แล้วไปพบกับนักการเมืองระดับสูง ของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเควินแมคคาร์ธี ก็มีการจับตานะครับว่าผู้นำไต้หวันจะพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหรือไม่ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นสถานการณ์ก็อาจจะถูกเปรียบเทียบว่าไม่ต่างจากการเดินทางเหยียบแผ่นดินไต้หวันของประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเมื่อปีที่แล้วที่นำไปสู่ท่าทีทางการทูตที่แข็งกร้าวของฝ่ายจีนที่แสดงความไม่พอใจกับเรื่องนี้ด้วย รายงานจนถึงตอนนี้ผู้นำไต้หวันยังไม่ได้พบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับ โดยมีการระบุว่าการเปลี่ยนเครื่องขาไปรอบนี้ เธอจะยังไม่พบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครับ แต่ว่าต้องจับตาการเปลี่ยนเครื่องขากลับ เพราะว่าทั้งคู่อาจพบกันในช่วงการเปลี่ยนเครื่องขากลับที่ผู้นำไต้หวันจะไปเปลี่ยนเครื่อง ที่ แคลิฟอร์เนียนะครับ โดยข้อมูลที่ยืนยันเป็นกำหนดการแล้วก็คือในการเปลี่ยนเครื่องขาไปเธอแค่จะแวะพักที่นิวยอร์กและอยู่ที่นิวยอร์กจนถึงวันเสาร์ อาจจะมีกำหนดการเล็กน้อยแต่ว่าไม่มีกำหนดการที่เปิดเผยต่อสาธารณะชัดเจนนะครับ ขณะที่การเปลี่ยนเครื่องขากลับนั้นผู้นำไต้หวันจะแวะพักที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่เธอพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐคนปัจจุบัน โดยการเดินทางเหยียบแผ่นดินอเมริกาของผู้นำไต้หวันครั้งนี้เป็นการเหยียบแผ่นดินสหรัฐครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ และถือว่าเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ผู้นำไต้หวันเหยียบแผ่นดินอเมริกานับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยก่อนการเดินทางออกจากไต้หวันผู้นำไต้หวันได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับว่าความกดดันจากภายนอกต่างๆจะไม่ขัดขวางความมุ่งมั่นของไต้หวันในการออกไปสู่โลกกว้าง ปัจจุบันนั้นต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสหรัฐไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับไต้หวัน แต่ว่าสหรัฐเนี่ยมีกฎหมายที่มีชื่อว่าไต้หวัน Relation Act สาระสำคัญของกฎหมายนี้คือการเปิดทางให้ไต้หวันกับสหรัฐมีความสัมพันธ์กันอยู่ โดยมีเนื้อหาช่วงหนึ่งที่เป็นเนื้อหาสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ คือการเปิดทางให้สหรัฐสามารถมีภารกิจทางการทหารที่จำเป็นต่อการปกป้องตนเองของไต้หวันได้ ซึ่งก็นำไปสู่การจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับไต้หวันในช่วงที่ผ่านมาด้วย เช่นเดียวกับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ชัดเจนมากว่าท่าทีของรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดน แสดงท่าทีชัดเจนครับว่าจะปกป้องไต้หวันหากถูกจีนรุกราน เนื่องจากต้องไม่ลืมนะครับว่าจีนนั้นถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน และจีนก็ประกาศมาตลอดว่าจีนมีเป้าหมายสูงสุดคือการรวมไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนให้ได้ ซึ่งแม้ว่าจากคำประกาศเหล่านี้ จีนจะยืนยันมาตลอดว่าเป้าหมายของจีนคือการรวมไต้หวันอย่างสันติ แต่จีนก็ยังไม่เคยปิดความเป็นไปได้ถึงการใช้กำลังเพื่อยึดไต้หวันในอนาคตนะครับ ดังนั้น เมื่อผู้นำไต้หวันเหยียบแผ่นดินอเมริกาตามที่เห็นในภาพนี้ ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ที่สั่นสะเทือน ไม่ใช่แค่สถานะของไต้หวันเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นเรื่องใหญ่ที่สร้างแรงกระเพื่อม และทำให้มีท่าทีจากทั้งสหรัฐอเมริกาและก็จีนด้วยนะครับ ไปดูท่าทีของฝ่ายสหรัฐก่อนก็ได้ครับ ฝ่ายสหรัฐ มีท่าทีจากการแถลงของนายจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐที่ระบุว่านี่เป็นการเปลี่ยนเครื่องตามปกติ และถ้าให้นับกันจริงๆ ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก็มาเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาเจ็ดครั้งแล้วนับตั้งแต่เธอเป็นผู้นำไต้หวัน และก่อนหน้านี้ก็มีผู้นำไต้หวันหลายคนมาเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติเลย ทางการสหรัฐชี้แบบนี้เลยนะครับว่าจีนไม่ควรมีปฏิกิริยาที่เกินไป โดยเขาในในการแถลงข่าวครั้งนี้เขาใช้คำว่าจีนไม่ควร over react ต่อการเดินทางของผู้นำไต้หวันรอบนี้ ตรงนี้ต้องไฮไลท์ครับ เพราะว่าคำพูดของฝ่ายสหรัฐตรงนี้น่าสนใจ เพราะคำที่ทางการสหรัฐใช้คือคำว่า over react นั้นเป็นคำที่จีนเคยใช้มาก่อน ในการพูดถึงสหรัฐตอนที่สหรัฐยิงบอลลูนจีน ที่ลอยอยู่น่านฟ้าอเมริกาตก ตอนนั้นฝ่ายจีนออกมาบอกนะครับว่าสหรัฐ over react หรือตอบโต้เกินไปในการที่ยิงบอลลูนของจีนตก มาในวันนี้สหรัฐใช้คำเดียวกันเลยครับ คือคำว่า over react ในการพูดถึงจีนต่อกรณีไต้หวัน แบบนี้หลายคนบอกว่านี่คือการใช้คำพูดแบบหนามยอกเอาหนามบ่ง ทางการทูตระหว่างสหรัฐกับจีน เป็นการทูตปิงปองแบบหนามยอกเอาหนามบ่งเลย ทีนี้ไปดูท่าทีของฝ่ายจีนกันบ้างนะครับทำไมฝ่ายสหรัฐถึงบอกว่า จีนอย่า over react ต่อกรณีไต้หวัน มีท่าทีของฝ่ายจีนออกมาพูดดักทางเลยนะครับว่าการที่ไต้หวันบอกว่าผู้นำไต้หวันไปเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาเนี่ยเอาเข้าจริง นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนเครื่องตามปกติ ที่จะเป็นการรอที่สนามบิน หรือว่าการรอขึ้นเครื่องที่โรงแรม แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผู้นำไต้หวันไปอเมริการอบนี้ มันเป็นการเปิดทางให้ผู้นำไต้หวันพบนักการเมืองระดับสูงของอเมริกา และหากผู้นำไต้หวันพบกับนักการเมืองระดับสูงของอเมริกา รวมถึงหากมีการพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ระหว่างเปลี่ยนเครื่องที่อเมริกาจริง จีนบอกเลยนะครับว่าจีนจะออกมาประณาม พร้อมชี้ว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา มันจะนำไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรง ทางการจีนยังชี้เลยนะครับว่าการที่สหรัฐไฟเขียวให้ผู้นำไต้หวันเข้าอเมริกาได้ ไม่ต่างจากการบั่นทอนอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนครับ พร้อมย้ำว่าสหรัฐไม่ควรเล่นกับไฟซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องที่เกี่ยวกับไต้หวัน ทีนี้มาถึงการคาดการณ์ไปข้างหน้าครับ คำถามที่สำคัญก็คือ ในตอนนี้ ผู้นำไต้หวันยังไม่พบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ แต่ว่าถ้าผู้นำไต้หวันพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐขึ้นมา สิ่งที่จีนออกมาบอกว่ามันจะเกิดการเผชิญหน้า สิ่งที่หลายฝ่ายประเมินว่ามันจะเกิดความตึงเครียดขึ้นมา มันจะเกิดความตึงเครียดอะไรบ้าง จริงๆแล้วเรื่องนี้ เหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่วนลูปในประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ แล้วการวนลูปของประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ต้องย้อนไปไกลเลยครับ เพราะว่าเราย้อนไปแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เคยไปเหยียบแผ่นดินไต้หวันเมื่อปีก่อน ในตอนนั้นเนี่ยจีนก็มีดำเนินการมาตรการตอบโต้ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบทางทางทางการทหารในน่านฟ้าแล้วก็น่านน้ำของไต้หวันต่อเนื่องนานเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผู้นำไต้หวันพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเราอาจจะได้เห็นภาพแบบนั้นอีกก็คือภาพของการที่จีนมีการซ้อมรบทางการทหารในพื้นที่รอบเกาะไต้หวัน โดยการเดินทางเหยียบอเมริการอบนี้เกิดขึ้นในขณะที่อดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วผู้นำไต้หวันแล้วก็เป็นสมาชิกอาวุโสของพรรคก๊กมินตั๋งฝ่ายตรงข้ามของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเดินทางเยือนประเทศจีนนะครับซึ่งทำให้อดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วนั้นเป็นผู้นำไต้หวันคนแรกนับตั้งแต่ไต้หวันมีสงครามกลางเมืองกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เดินทางเหยียบจีนแผ่นดินใหญ่ โดยระหว่างการเยือนจีนอดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วบอกว่าช่องแคบไต้หวันควรหลีกเลี่ยงการก่อสงครามและเดินหน้าสู่สันติภาพซึ่งทั้งสองฝ่ายควรคุยกันเพื่อหาทางหลีกเลี่ยงสงครามเพราะเมื่อสงครามเกิดขึ้นแล้วจะไม่มีอะไรที่สามารถชดเชยความสูญเสียจากสงครามได้ เมื่อวันก่อนเราพูดถึงกรณีของอดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วที่เดินทางเยือนจีนแผ่นดินใหญ่และก็บอกว่านี่เป็นทริปประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าอย่างที่ข้อมูลเราให้ไปว่าไม่เคยมีผู้นำไต้หวันหรืออดีตผู้นำไต้หวันคนไหนที่เดินทางไปเหยียบจีนแผ่นดินใหญ่เลยนี่ก็เลยเป็นทริปประวัติศาสตร์จริงๆแล้วก็ทำให้หลายคนมองต่างมุมกันออกไปนะครับเพราะว่าอดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วนั้นเป็นสมาชิกอาวุโสของพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งเป็นพรรค ที่หลายคนมองว่าเป็นพรรคโปรจีน แต่ว่าตัวของพรรคก๊กมินตั๋งบอกว่า จุดยืนของพรรคไม่ได้มีลักษณะว่าจะไปรวมกับจีนขนาดนั้นแต่ว่าเป็นจุดยืนที่พรรคก๊กมินตั๋งต้องการที่จะ สร้างความสัมพันธ์สร้างสันติภาพระหว่างจีนกับไต้หวันมากกว่า การเดินทางเยือนของอดีตประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วในครั้งนี้ก็เลยเป็นการเดินทางเยือนที่ต้องจับตาอย่างมากครับว่าในความหมายในสัญญา ที่เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่ประธานาธิบดีไต้หวันคนปัจจุบันไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาพอดีเนี่ย มันก็เลยมีความหมายในเชิงการเมืองทั้งในไต้หวันและก็การเมืองระดับโลกอยู่ โดยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะครับก็มีท่าทีจากนายหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจีนซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นผู้นำหมายเลขสองของจีนในตอนนี้ครับเขาได้กล่าวปาฐกถาภายในงานที่รวมเอาผู้นำการเมืองและเศรษฐกิจไปประชุมกันในวันนี้ ช่วงหนึ่งเขาได้กล่าวปาฐกถาระบุว่าชาติในเอเชียควรหาทางหลีกเลี่ยงความวุ่นวายและความขัดแย้งไม่เช่นนั้นอนาคตของภูมิภาคแถบนี้ก็อาจสูญสลายได้ นายกรัฐมนตรีจีนยืนยันอย่างนี้ด้วยนะครับว่าสำหรับจีนแล้วจีนยึดมั่นในสันติภาพและก็เสถียรภาพของโลกโดยเขาระบุว่าภายใต้โลกที่ไม่แน่นอนจีนจะยึดหลักสันติภาพเหมือนที่เป็นมาในอดีตและยังยึดหลักการนี้อยู่ในปัจจุบันรวมถึงจะยึดหลักการนี้ต่อไปในอนาคตด้วย อย่างที่บอกนะครับว่าการเดินทางเหยียบแผ่นดินอเมริกาของผู้นำไต้หวันครั้งนี้มันมีหลายมิติที่ทับซ้อนอยู่จริงๆมีทั้งการเมืองระหว่างประเทศการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีน รวมถึงการเมืองในประเทศ ทั้งในประเทศจีนเองรวมถึงการเมืองในไต้หวันด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าการเดินทางครั้งนี้มีหลากหลายมุมมองหลากหลายความคิดเห็นออกมาจากหลายฝ่ายจริงๆ พูดง่ายๆ มีทั้งท่าทีที่เห็นด้วยกับท่าทีที่ไม่เห็นด้วยจากการเดินทางไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาของผู้นำไต้หวัน เราจะเริ่มจากท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินก่อนนะครับ มีรายงานจากสำนักข่าว ซี จี ที เอ็น สื่อของทางการจีนรายงานนะครับว่าระหว่างการเดินทางไปเปลี่ยนเครื่องที่สหรัฐมีชาวไต้หวันกลุ่มหนึ่งประมาณ สองร้อย คนออกมาชุมนุมที่กรุงไทเปของไต้หวันครับ ผู้ประท้วงระบุว่าเขาออกมาต่อต้านความพยายามเรียกร้องเอกราชของไต้หวันและไม่เห็นด้วยกับการแทรกแซงจากต่างชาติ พร้อมเรียกร้องให้พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่าพรรค ดี พี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลไต้หวันหยุดสมคบคิดกับนักการเมืองอเมริกัน กระทำในสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นการทรยศไต้หวันและทำให้ตัวเองเป็นศัตรูกับประชาชนชาวไต้หวัน แกนนำผู้ประท้วงระบุนะครับว่าการกระทำที่ไปร่วมมือกับสหรัฐโดยเฉพาะความพยายามเรียกร้องเอกราชไต้หวันนั้นเป็นการทำให้สันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันตกอยู่ในอันตรายและทำลายความรู้สึกของประชาชนทั้งสองฝั่งของช่องแคบไต้หวันด้วย ผู้ประท้วงชี้นะครับว่าเขาไม่ต้องการให้คนรุ่นหลังต้องตกอยู่ในภาวะสงครามที่ผู้กระหายสงครามอย่างอเมริกาก่อขึ้นและมีแผนที่จะทำลายไต้หวันด้วยการผลักไต้หวันเข้าสู่สงคราม นี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่มีการประท้วงต่อต้านการไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาของผู้นำไต้หวันนะครับแต่สังเกตนะครับว่านี่เป็นรายงานมาจากสื่อทางการจีน ซี จี ที เอ็น สื่อของจีนแผ่นดินใหญ่ ทีนี้พลิกมุมไปดูอีกมุมหนึ่งบ้างครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานจากเว็บไซต์ Focus ไต้หวันซึ่งเป็นสื่อของทางการไต้หวัน มีการเปิดเผยผลสำรวจความเห็นประชาชนกลุ่มไต้หวันแต่ตัวกลุ่มตัวอย่างในไต้หวัน ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับโดยเน้นถามถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา โดยผลสำรวจที่ออกมาพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่คือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไต้หวันที่ทำแบบสำรวจนี้เห็นว่าจีนกำลังเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อไต้หวันครับขณะที่กลุ่มตัวอย่างมากถึง เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ชี้ว่าไต้หวันต้องไม่ยอมรับการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนพยายามผลักดันสู่ไต้หวัน ผลสำรวจนี้ยังพบด้วยนะครับว่ากลุ่มตัวอย่าง แปดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชี้ว่ารัฐบาลไต้หวันไม่ควรให้จีนมาจำกัดอธิปไตยของไต้หวันด้วยครับ นี่ก็คือสองเรื่องสองราวที่เป็นเรื่องใหญ่ในสถานการณ์โลกนะครับเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เราเกาะติดทุกวันครับเป็นเรื่องสถานการณ์สงครามยูเครนกับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เราจับตามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เราชวนทุกคนให้จับตากันนะครับว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีกรณีของไต้หวันที่จะต้องเป็นประเด็นร้อนที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจริงๆครับ นี่คือ WORLD WHY LIVE นะครับ เป็นรายการที่พูดถึงสถานการณ์ในต่างประเทศ เอาข่าวสารมาไล่เรียงให้เห็นภาพ พยายามทำให้เข้าใจง่ายๆ และพยายามทำให้เห็นภาพไปข้างหน้าว่าจะมีปัจจัยเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานการณ์โลกของเราครับ เราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ซึ่งในพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะเจอกันในเวลาเดิม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ผมจอมพลดาวสุโขและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ